โอ้โห ร้อยวันพันปีตู้จะพา แก๊งนี้จะกลับบ้านเร็ว ตอนนี้เป็นเวลา5 โมงเย็น ปกติต้องไปไล่ทุกวันนะ วันนี้มาเองอะ ตัวมาเนี่ย วันนี้เขาเดินกลับบ้านเองโดยที่เราไม่ต้องไปไล่ ถึงตรงนู้น มาเน่แล้ว เดี๋ยวจะให้โบนัสในการกลับบ้านเอง เดินมา เร็วเร็วเร็วตู้ตู้ ตู้มานี่ตู้ ไป ไปเถอะ เชิญค่ะ เชิญเล็มหญ้าค่ะ ที่ล็อกนี้นะคะ ไปค่ะ เดินค่ะ เดิน เผือกคะ ไปค่ะ เดินนู่นให้เล็มหญ้า ตัวไป ไอตัวนี้ใครขี่ใส่หัวมึงเนี่ย โอ้โห ไปนู่นให้เล็มหญ้าก่อน ครับ ไปหนุนเล็มหญ้าไป อือหือมึงไปอยู่ท่าไหนเขาขี่ใส่หัวมึงได้เนี่ย คักคัน เต็มกะลาเบลเลย